เอาสอบถามหนะครับ เป็นหยังคือจั่งปลูก ผักหอมดีครับ มันเป็นจั่งใด
ปลูกหอมนี่อาศัยว่ามัน ลดต้นทุนสูงก็จริงแต่ว่าอาศัยว่าได้ขายไว
ได้ขายไวเนาะ ราคาก็เป็นจั่งใดราคา
ราคานี่เราบอกล่วงหน้าบ่ได้เนาะเพราะมันขึ้นอยู่กับท้องตลาดเขา ตลาดเขามา ไปจั่งใดเราก็ต้องไปตามเขา
ครับ เคยขายสูงสุดนี่ได้ราคาดีปานใดครับ ได้เงินหลายบ่
หาสูงสุดฮอดได้ฮอด50
เคยได้
60ก็ได้ต่อกิโลเฮานี่
ครับ แต่ว่าเคยได้เงินแสนเพิ่นอยู่เนาะ
มันก็ บางครั้งบางคราว
ได้บ่ได้หลายแม่นบ่ครับ
แต่มันบ่ได้เสมอมันบ่ได้
แนวปลูกเป็นรุ่นเนาะ
เป็นงวดงวด มันบ่ได้เที่ยวเดียวเบิดมันเป็นงวดงวดนะ
เป็นรุ่น
เป็นรุ่นรุ่นนะบ่หลายสินะ
ครับ ก็คือที่เพิ่นเล่นประจำเนาะ
ซุมเขาเจ้าเด่นหนักๆเป็นล็อกเป็นไร่สองไร่ลกสาวเดียวมันก็อาจโอเคอาจสิถึงอาจสิได้ซุมนั้น
อันนี้เราปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่นนี่แหละบ่ได้ปลูกสาวเดียวคือเพิ่น
แต่ว่าแรงงานหน่อย
ครับแรงงานหน่อยเฮ็ดสองคนเนาะ
เฮ็ดสองคนแรงงานเราต้อง
บ่ได้จ้าง ครับบ่ได้จ้าง
คอย ทยอยเฮ็ดเป็นชุดเป็นชุดเอา
เพราะว่าคันเฮ็ดหลายก็เมื่อยเนาะครับเนาะ สำหรับที่เพิ่นได้เงินหลายๆเพิ่นปลูกหอมเพิ่นมันนี่เพิ่นจ้างแรงงานครับจ้างแรงงานอันนี้
คนน่ะ
เป็นธุรกิจครอบครัวปลูกสองคนครับสองคน บ่ได้เมื่อยกับของ
ปลูกไปเรื่อยๆ
ปลูกไปเรื่อยๆเนาะ
อาศัยว่าเป็นงวดอาศัยว่าปลูกซุมหนึ่งแล้วก็พอซุมหนึ่งพอถอนก็ได้นกถอนขายจังบ่เมื่อยเจ้าของแห้งนะ
เดี๋ยวลงอีกบ่ครับนี่เดี๋ยวลงไปอีกบ่
ลงงั้นก็ลงมาอีกอยู่
ลงไปเรื่อยๆเนาะ
งั้นก็ลงอีกหมื่นเท่าไหร่200โลลงเติมอีก
ราคา30 บาทเก่าเนาะครับ
ราคาก็อยู่เก่านี่ล่ะ
คือเก่า โอ้นี่แหละครับ
บ่หลุดอยู่นี่หอมไผ่แอดปีนี่30ยัง
10ก็30ยังก็ยังดีเนาะครับเนาะราคา
ต่ำแล้ว
ถือว่าแพงแล้วก็บ่ถือว่าถูกครับสำหรับ ผู้ใดอยากปลูกหอมก็ ลองผิดลองถูกได้พี่น้องก็ลองเบิ่งผู้ละ 4-5 โล แต่ว่าช่วงเพิ่นมีดวงครับอันนี้ก็อยู่กับดวงมันบ่ครับนี่
อยู่กับวัดดวง
ดวงดี ดวงดีเห็น ได้
ถือว่าแพง
70 80 90ก็ยังได้เนาะ
ถือว่าแพงขอให้มันได้ขายไปก่อน
ไปได้ขาย
ให้งามไปก่อน
ครับ อัน ฉีดฮอร์โมนยังครับนี่ฮอร์โมนที่ฉีด
ฮอร์โมนที่ฉีดก็ส่วนมากก็ไอ้ ยังไง ปัดโทใช่นี่
เอาซื้อปัดโทษที โอ้
ของปัดโท
ปัดโท นี่แหละผมก็ฮอตเคยได้ยินเนาะ ฮอร์โมนปัดโท
หอมฝนต้องห้ามน้ำท่วมปลูกบ่แล้ว
ฝนตกค่ำบ่ครับ
ฝนตกห้ามนะ
ประมาณ2งานนะครับที่ปลูกหอมนี่เนาะประมาณเลย
นี่ ก็แม่นเจอนี่เฉลี่ยแล้ว
ซื้อ โลละ30เนาะครับเนาะ
โล30เบิดนี่เนี่ย
โล30เบิด
ม้วนน้อยม้วนใหญ่นี่ก็ 30
เอาลงเท่าไหร่ครับลงหลายปานใด
ลงไป ของ มัน600 กิโล
600กว่าโลเนาะ โอ้ตั้งแต่คลิปก่อนๆผมมาถ่ายบักพริกนี่ได้ปลูกอิหยังแหน่แล้วครับนี่
ก็ไปนี่ทางนี้ปลาพริกนี่ก็ ผักหอมไปรอบนึงแล้ว
โอ้ผักหอมรอบนึงแล้วอันนี้ก็เลยมาเป็นผักหอมช่วงนั้นเป็นหอมแดงมั้งครับเนาะ
ช่วงนึงหอมแดงออกจากหอมแดงก็มาหอมแบงอีกรอบนึง
หอมแดงอีกรอบช่วงนั้นทันราคาป่ะครับ
ช่วงหอมแบงนั่นลกถอนขายช่วงนั้นราคาก็ย่ำฮ้อนขึ้นแห้งย่ำฮ้อนพุ่ง
มันพุ่งเนาะได้จักบาทแล้วครับ
เพราะ ช่วงนั้นราคามันบ่ทันสูงหรอกขึ้นในฮอดถ้าได้20 บาท
20 บาทนะช่วงนั้นเนาะ
สูงสุดฮอด20 บาท
ก็ถือว่าได้กำไรป่ะครับ
ช่วงนั้นทั้งหัวมันลงแพงแพงกว่ามื้อนี้
โอ้ราคาหัวพันแพง
ราคาหัวพันมันแพงกว่าซุมนี้ซุมนั้นมันราคา50 บาท
50 บาทบัดนี้เฮาเอาไปขายคันบ่มีราคาอีหลีมันก็บ่ต่อทุนบ่
งานก็ทั้ง
ได้อยู่ทุน
ถ้า ก็คือว่าได้ถือว่าบ่ขาดทุนแต่ก็อยู่ทุนได้ก็นิดนิดน้อย
ขาดทุนเนาะ บ่ขาดทุน
เพราะว่าพอต้นทุนเข้ามาสูง
แต่ว่าซุมนี้ก็คือสิ นั่นราคาอยู่เนาะซุมนี้เนาะ
มันก็ต้องเบิ่ง
หัวพัน 30 บาท
แม่นราคาเราก็ต้องเบิ่งท้องตลาดเอาแน่นอนบ่ได้กับตลาด
คันหัวพัน30 บาทคันได้30 บาทนี่ก็บ่ขี้ร้ายครับ
ครับแม่นก็ถือว่าอยู่ได้
บ่ขี้ร้ายเนาะ อยู่ได้ครับอยู่ได้
คันได้ราคาส่ำนี้
ใส่ปุ๋ยจักรอบครับเนี่ยช่วงนี้
สาม
3 รอบ ส่วนมากเป็นปุ๋ยหยังครับ
ปุ๋ย ยูเรียกับปุ๋ยเขาเฮานี่น่ะใส่
โอ้
16 20 0ครับ
บ่มีสูตรไอ้เฉพาะกิจเนาะ
บ่พื้นปุ๋ยพื้นบ้านกลับไปแม่นบ่ปุ๋ยพื้นบ้านเฮานี่แหละ
บ่ได้เอาสูตรแพงๆเนาะ ปุ๋ยพื้นบ้านบัดนี้ก่อนปลูกเฮามีรองพื้นมีหยังบ่
บางพื้นก็ส่วนมากก็เด่นขี้ไก่
โอ้
ใส่ไว้ก่อนไถกบ
ไถ
คลุกใส่กันไว้
โดยขี้ไก่เนาะครับเนาะ
ขี้ไก่ขี้งัวเนี่ยพวกปรับปรุงดินนำไปในตัว
เอาขี้ไก่ครับขี้งัว ปรับปรุงดิน เดี๋ยวเบิ่งโดยรวมก็ถือว่างามอยู่ครับโดยรวมครับ <laughs>
มาเสมอเบิดแล้วเนาะ
บ่เสมอปานใด เพราะว่ามันเป็นหอม
มันเป็นหน้าร้อน
อิหยังก็หอม นอลงติซุมนี้มันนอลง
แม่นเนาะหน่อมันบ่ทันขึ้น
นอบ่ทันขึ้น
หอมแบบว่าหอมบ่ทันถ้วนแต่ว่าคนใจร้อนปลูกก่อน
ปลูกก่อนเนาะ แต่ว่าก็งามอยู่ โดยรวมก็ยังงามอยู่ ข้างๆก็เป็นผักอีตู คันมันเพิ่นปลูกคนปลูกหลายก็ราคาลงเนาะราคาขึ้นลงตามท้องตลาด
ราคาขึ้นลงตามท้องตลาด
ราคาบ่แน่นอนครับ
ราคาบ่แน่นอน
อันนี้ก็ปลูกบ่ทันแล้วฝนตกพาก่อน <laughs> พอดีล่ะก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเนาะ
ตอนไถแปลงก็บ่ทันได้
รุ่นเป็นรุ่นไป ไถแปลงไว้นั่นกันปลูกได้ก็สิเป็นนั่นแหละครับแปลงกว้างๆนั่นแหละ กัน กำๆแหน่ ถึกแดดแหน่ก็ปลูกได้อีก
ซุมนี้ก็ได้ไปจอกปลูกเอาแล้วเคลียร์เลยบ่ได้แล้วเพราะดินมันแจบแล้ว
ดินมันแกบแล้วนะ โอ้อันนี้บ่เอาไอ้แกบใส่ติครับนี่เอาแต่เฟียงเลยติ
อันนี้ใส่เฟี้ยงอย่างเดียวเลยม้วนนี่ว่าสิบ่ใส่แกบ
บ่ใส่แกบเนาะ เพราะว่าแกบ
เพราะว่ามันบ่ได้หว่านได้ปกหนาแล้วทั้งว่ามัน
มันหนาแล้วแต่ว่าแกบก็มีอยู่บ่เอาใส่
มีแกบก็มีอยู่
ครับคอกแกบพุ่นล่ะแกบมีอยู่บ่เอาใส่
บางครั้งคัน
อันที่ปลูกแล้วก็มีทั้งแกบทั้งฟางครับผสมกัน ใส่ ไปคนละครึ่ง ใส่ไอ้
คันฟาง
ฟางบางๆแล้วก็แกบ
บ่หนาก็ฟางบางอาศัยว่าปกแกบทับ
อันนี้แกบหนาแล้วก็เลยบ่เอ้ยนี่ฟางหนาแล้วบ่ผิด <laughs> ฟางหนาแล้วก็เลยบ่แกบใส่อีก
เพราะว่าจะบ่เอาแกบใส่ม้วนนี่
บ่แกบใส่
ใส่แต่เฟี้ยงปกเบิดเลย
ครับพี่น้องบรรยากาศหลังจากที่ฝนตกเศร้า ฝนตกเศร้าเนาะเป็นพายุเป็นฝนฤดูแล้ง บ่เป็นพายุดอกบ่มีลมก็ไคแหน่ เบิ่งเดียวเบิ่งอีกพี่น้องมันก็ ถือว่างามอยู่ครับ สำหรับผู้ใดที่สนใจก็ สอบถามครับ สอบถาม พันธุ์หอมแล้วก็ เรื่องราวที่พี่น้องท่านใดอยากสอบถามครับก็สิลงไว้ใต้คลิป ให้พี่น้องได้ เบิ่งครับ เอาครับมื้อนี้ก็ ขอบคุณนวินครับผมขอบคุณครับครับสวัสดีพี่น้องครับทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ